สวัสดีค่ะ สำหรับฟังก์ชันนี้จะพูดถึงกล่องส่งคำสั่งซื้อขายในโปรแกรม i2Trade ค่ะ ซึ่งจะมีให้เลือกอยู่ 4 รูปแบบด้วยกันค่ะ ผู้ใช้งานสามารถเลือกแบบที่ถนัดหรือที่คุ้นเคย เพียงแค่คลิกที่ตัวเลข 1-4 เพียงครั้งเดียวโปรแกรมจะทำการจำการใช้งานไว้ค่ะ เมื่อผู้ใช้เปิดโปรแกรมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โปรแกรมจะกำหนดเป็นกล่องคำสั่งล่าสุดที่ได้ทำการใช้งานเอาไว้ค่ะ รูปแบบที่ 1 จะเป็นแบบ i2trade style ค่ะ แบบที่ 2 จะเป็น Quick trade style ค่ะ แบบที่ 3 จะเป็น Trade Style 3 ค่ะ และแบบที่ 4 จะเป็น Trade Style 4 ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ผู้ใช้สามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้ทุกหน้าจอ โดยการกดปุ่มคีย์ลัดที่คีย์บอร์ด โดยการกดปุ่ม Num Lock จะเป็นการส่งคำสั่ง Buy Order ค่ะ กดเครื่องหมายลบ จะเป็นการส่งคำสั่ง Sell Order ค่ะ กดเครื่องหมาย slash จะเป็นการส่งคำสั่ง Short Order ค่ะ กดเครื่องหมายดอกจันจะเป็นการส่งคำสั่ง Cover Order ค่ะ รายละเอียดหน้าจอของ Bar Trade นะคะ จะประกอบไปด้วย Account จะเป็นบัญชีของลูกค้าค่ะ Buy Limit จะเป็นวงเงินเครดิตสำหรับลูกค้าที่สามารถทำการซื้อขายหุ้นนั้นๆได้ค่ะ On Hand On Hand จะเป็นตัวบอกว่าหุ้นที่ลูกค้ากำลังซื้อนั้นมีอยู่ในพอร์ตแล้วเท่าไหร่ค่ะ ในส่วนของ Price จะเป็นราคาต่อหน่วยของหลักทรัพย์ที่เสนอซื้อหรือขาย จะต้องอยู่ในช่วงของ Selling กับ Floor นอกจากนั้นยังมีราคา ATO ค่ะ ATC MP MO และ ML ค่ะ การระบุราคาโดยใส่ทศนิยมจะต้องระบุเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเสมอค่ะ เช่นราคา 12.4 จะต้องระบุเป็น 12.40 ค่ะ หากผู้ใช้ต้องการจะส่งคำสั่ง stop order สามารถติ๊กถูกได้ที่ช่อง stop order ค่ะ จะปรากฏหน้าจอ stop order condition ขึ้นมาค่ะ ผู้ใช้สามารถกดลงมาเพื่อแสดงเงื่อนไขต่างๆ ค่ะ เงื่อนไขแรกจะเป็นการกำหนดว่าค่า last คือราคาล่าสุดค่ะ bid 1 offer 1 ก็คือเสนอซื้อเสนอขายที่ดีที่สุดอันดับแรกค่ะ และกำหนดเครื่องหมายต่างๆ ค่ะ กำหนดราคา ถ้าผู้ใช้ติ๊กถูกที่หน้าช่อง limit เป็นการตั้งออเดอร์เฉพาะวันเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ติ๊กถูกที่หน้าช่อง limit จะเป็นการตั้งออเดอร์ข้ามวันรอส่งคำสั่งค่ะ เมื่อตรงตามเงื่อนไขเมื่อไหร่ก็จะส่งคำสั่งนั้นไปยังตลาดทันทีค่ะ